สวัสดีครับ นพพลสตอรี่ อี พี นี้พามาชมความน่ารักของน้องช้าง พร้อมแล้วไปรับชมกันเลยครับ น้องช้างตัวโตชื่อว่าชมพู่ครับ ส่วนอีกสองตัวชื่อว่าวันวิสากับมาริสาครับ โดยเฉพาะเจ้าตัวเล็ก หก เดือนเองครับ วัยกำลังน่ารักกำลังซนเลย น่ารักตะมุตะมิไหมครับ พร้อมแล้วเราไปรับชมความน่ารักกันต่อครับ หวังว่าทุกท่านจะมีความสุขสบายตาสบายใจกับความน่ารักของน้องช้างใน อี พี นี้นะครับ ขอบพระคุณมากครับ ทุกกำลังใจทุกท่านที่รับชม อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากนพพลสตอรี่ครับ